สวัสดีค่ะ วันนี้ครูชวนนักเรียนมาฟังนิทานพยัญชนะไทย มาฟังกันดูนะคะว่า มีพยัญชนะไทยตัวใดบ้างที่อยู่ในนิทานของเรา คุณตาเป็นทอพุทธเฒ่า ท่านอยู่บ้านคนเดียว รู้สึกเหงา เอ๊ะ ว่าแต่คุณตาอยู่ไหนนะ เรามาช่วยกันตามหาคุณตากันค่ะ คุณตามาแล้ว คุณตาเป็นทอพุทธเฒ่า มีไม้เท้าด้วย เห็นไหมคะ ท่านไม่ค่อยสะดวก แก่แล้ว เดินก็ลำบาก ต้องใช้ไม้เท้าเพื่อให้เดินสะดวกขึ้น คุณตามีลูกสองคน ลูกชายที่เป็นคอคนและลูกสาวที่เป็นยอหญิง คอคนและยอหญิงจึงสัญญาว่าจะพาไปเที่ยว ทั้งสองคนก็เลยสัญญาคุยกันว่าจะพาคุณตาไปเที่ยว คุณตาจะได้ไม่เหงา เมื่อถึงเวลากลางคืน คอคนกับยอหญิง พาทอพุทธเฒ่านั่งรอเรือไปเที่ยว ถึงเวลากลางคืนแล้วค่ะ มีดวงจันทร์เต็มดวงเลย มีแม่น้ำด้วย มาแล้วค่ะ ยอหญิงนั่งด้านหน้า ทอพุทธเฒ่านั่งตรงกลาง และคอคนนั่งด้านหลังสุด จะได้ป้องกันคุณตาไม่ให้คุณตาตกน้ำนะคะ รอเรือเทียบท่าที่สอศาลา หน้าสอศาลามีฐานวางอยู่ เพราะค่ำคืนนี้จะมีการแสดง เมื่อการแสดงเริ่มขึ้น ทอมณโฑได้สวมชฎา ชฎาคือเครื่องประดับที่อยู่บนศีรษะของนางมณโฑ มียอดแหลมๆ สวยๆ และในมือของนางมณโฑนั้นถือตอประตัก ตอประตักคือ มีลักษณะ ด้ามยาวปลายแหลม มีไว้ใช้สำหรับต้อนวัว เวลาที่เดินแตกแถว เมื่อนางมณโฑเดินออกมาแล้ว ก็ได้เดินออกมานั่งที่บนถอฐาน ก็คือบนฐานนะคะ ทีนี้นางมณโฑเดินออกมาเสร็จแล้ว เขาก็ได้ทำการแสดงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะ เมื่อจบการแสดง ทอพุทธเฒ่าก็ได้ขอบใจลูกชายที่เป็นคอคนและลูกสาวที่เป็นยอหญิงที่ได้พามาเที่ยวในวันนี้ สำหรับนิทานพยัญชนะไทยก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ นักเรียนได้ฟังการแสดงเกี่ยวกับพยัญชนะไทยไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกไหมคะนักเรียน หลังจากที่ได้ฟังกันไปแล้วนะคะ เราลองมาทบทวนกันว่าในนิทานนั้นมีพยัญชนะไทยตัวใดบ้างที่อยู่ในนิทาน เริ่มที่ตัวแรกนะคะคือทอพุทธเฒ่า คอคน ที่เป็นลูกชาย ยอหญิงที่เป็นลูกสาว รอเรือ สอศาลา ฐอฐาน ดอชฎา ตอปะตัก ทั้งหมดมีแปดพยัญชนะด้วยกัน มีใครอีกไหมคะนักเรียน แล้วนางเอกของเรื่องในวันนี้ล่ะคะ คือใคร สวยสุดในการแสดงเลยค่ะ นางเอกของเรื่องของเราก็คือ ทอมณโฑ วันนี้นะคะ ครูจะพานักเรียนมารู้จักกับทอมณโฑ ซึ่งนักเรียนหลายคนอาจจะยังไม่เคยพบเห็นบ่อยนักในวิชาภาษาไทยค่ะ